กลไกที่สำคัญเลยนะครับ เวลาเราสร้างโรงไฟฟ้าหนึ่งโรง เมื่อก่อนเนี้ยโรงไฟฟ้าเกือบทุกโรงเลยครับ สร้างโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
กฟผ
ครับ ต่อมาเนี่ยรัฐบาลเริ่มมีความพยายามในการที่จะ privatize ก็คือทำให้เป็นบริษัทเอกชนนะครับ
ให้เอกชนมีบทบาท
ให้เอกชนมีบทบาทมากขึ้น ก็คือในการที่ทำให้เอกชนมีบทบาทมากขึ้นเนี่ยครับจะได้ไม่เป็นภาระในการลงทุนของรัฐบาลนะครับให้เอกชนร่วมผลิตแล้วก็มีประสิทธิภาพดีด้วยนะครับ
นึกออก
แต่ผลที่เกิดขึ้นก็คือเราเชิญเอกชนเนี่ยมาลงทุนมากจนเกินไป คือหมายความว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยต่างๆเนี่ยครับเวลามาลงทุนครับก็จะต้อง คาดหวังว่าจะต้องได้เงินที่ลงทุนไปคืนบวกกำไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ใจดีครับ
โอเค
มีการการันตีผลตอบแทนลักษณะของ ค่าไฟที่จะซื้อจากโรงไฟฟ้าครับ เป็นสัญญาที่เราเรียกว่า take or pay ก็คือไม่ว่าจะผลิตไฟหรือไม่ผลิตไฟ โรงไฟฟ้าที่เป็นเอกชนเนี่ยได้เงินค่าตอบแทนตลอดเวลา
โอ้
นะครับนั่น
take or pay
pay คือคุณไม่เอาคุณก็ต้องจ่าย
คือคือคุณเอาไฟฟ้าก็เอา อ่า
อ่าครับ
คุณเอาคุณก็ต้องจ่าย
ครับ
เป็นหลักประกันให้เอกชน
ใช่ครับ คือเราผลิตไฟมาแล้วอะคุณเอาหรือเปล่า
โอ้
ถ้าคุณเอาคุณก็เอาไปแต่ถ้าคุณไม่เอาคุณก็ต้องจ่ายนะครับ
ครับ
คือคุณไม่ซื้อไฟก็ต้องจ่ายอยู่ดีนะครับ ซึ่งค่าพร้อมจ่ายเหล่านี้ครับมันกลายเป็นภาระอยู่ในระบบนะครับซึ่งค่าพร้อมจ่ายพวกนี้ครับเราอาจจะนึกว่ามันไม่น่าจะเยอะนะนะครับ แต่จริงๆมันมีมูลค่าถึง แปดหมื่น ล้านถึง หนึ่งแสนล้านต่อปีนะครับ ซึ่งเวลาเราเอามาหารเฉลี่ยต่อผู้ใช้ไฟเนี่ยพวกผู้ใช้ไฟของเราเนี่ยครับจ่ายไปปีละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทต่อคน อ่านะครับแปลว่าค่าไฟถ้าเกิดว่าเราออกแบบดีๆในการวางแผนให้มีการสำรองไฟสักประมาณร้อยละสิบห้า
อืมอืม
ไอ้ค่าพร้อมจ่ายส่วนเกินเหล่านี้ครับมันก็จะไม่ต้องเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถประหยัดไฟไปโดยเฉลี่ยแล้วครับบิลละหรือบ้านละมิเตอร์ละเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองร้อยบาทต่อปี
ต่อปี โอ้โห
นะครับซึ่งก็ถือว่าสูงนะครับเพราะว่าถ้าเฉลี่ยมาก็เดือนละเป็นร้อยๆเหมือนกันตะกี้ถามว่าทำยังไงเราถึงจะลดไอ้ค่าพร้อมจ่ายเหล่านี้
ครับ
หรือว่าทำให้ค่าไฟฟ้ามันถูกลงกว่านี้ได้ แน่นอนเลยครับลำดับแรกเราต้องหยุดในการเซ็นสัญญาซื้อไฟฟ้าใหม่ๆหรือว่าสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ๆเพิ่มนะครับการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่เพิ่มตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราจำได้เนี่ยล่าสุดมันมีการเปิดสัมปทานโรงไฟฟ้าหินกองนะครับโดยใช้ก๊าซธรรมชาติก็อันนี้ก็จะเข้ามาอีกเร็วๆนี้แหละครับเป็นค่าพร้อมจ่ายที่กำลังจะบวกเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบหยุดสัญญาลักษณะแบบนี้โดยเร็ว จนกว่ากระทั่งโรงไฟฟ้าสำรองของเราเนี่ยอยู่ในระดับต่ำกว่า สิบห้า หรือใกล้ สิบห้า แล้ว
ครับ
เราเลยค่อยเซ็นสัญญาเพิ่มเพราะฉะนั้น
โอ้โอ้โอ้
ถ้าเกิดว่าการความต้องการใช้ไฟฟ้าเรายังไม่ขึ้นมานะครับจนกระทั่งกำลังการผลิตสำรองของเราเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าไฟฟ้าก็จะแพงต่อไปเรื่อยๆแต่ทุกวันนี้ครับเราเห็นนโยบายเนี่ยไปในทางตรงกันข้าม
อืม
เราพยายามที่จะซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศมากขึ้น เซ็นสัญญาซื้อไฟฟ้าล่วงหน้าจากต่างประเทศทั้งที่โรงไฟฟ้าของเราก็เหลือใช้แล้วก็ผลิตได้ไม่เต็มกำลังอยู่แล้วนะครับ
ครับ มีความหมายว่าที่เราจ่ายค่าไฟฟ้าฐานแต่ละวันเนี่ย
อืม
เราจ่ายบนพื้นฐานของ ห้าหมื่น เมกะวัตต์
อ่าถูกต้อง
ไม่ได้จ่ายอยู่บนพื้นฐานของ สามหมื่นเมกะวัตต์ที่เราใช้จริง
หมื่นเมกะวัตต์ ถูกต้อง
โอ้โห
นั่นแหละครับ
นะฮะ
ก็เลยกลายเป็นตัวสำคัญเลยครับที่ทำให้ค่าไฟฟ้าแพงกันทั้งระบบ